ต้นไม้มงคลห้าอย่างปลูกแล้วรวยเรียกทรัพย์ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านและผู้อยู่อาศัย มีเงินใช้ตลอดทั้งปี มีต้นอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยนะคะ หนึ่ง ต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและในคอนโด นิยมนำมาเป็นต้นไม้ประดับตกแต่งห้อง มีความเชื่อว่าต้นกวักมรกตจะช่วยเรียกโชคลาภ เรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้าน ยิ่งออกดอกก็จะยิ่งให้มีโชคเพิ่มมากขึ้น นอกจากการเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ความสวยงามยังเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ สอง ต้นไม้มงคลว่านรวยไม่เลิก แค่เพียงชื่อก็แสดงถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งแล้วนะคะ ผู้ที่นิยมปลูกส่วนใหญ่มักมีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะทำให้ร่ำรวยและยิ่งออกดอกตลอดทั้งปี โบราณเชื่อว่าจะเสริมความมั่งคั่ง โชคดีตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นต้นไม้มงคลที่สามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ต้นที่สามนะคะ ต้นวาสนาแค่ชื่อก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ความเชื่อที่ว่าต้นวาสนาเป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคล เพราะจะช่วยเกื้อหนุนให้บ้านมีโชคมีลาภเรียกทรัพย์ เรียกความร่ำรวยเข้ามาในบ้านนะคะ เสริมให้บ้านนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมดังปรารถนา ยิ่งถ้ามีการออกดอกมากเท่าไหร่นะคะ เชื่อว่าจะยิ่งเจริญก้าวหน้ามากขึ้น และสามารถใช้ประดับตกแต่งห้องเพื่อความสวยงามได้ด้วยนะคะ สี่นะคะ ต้นสาลิกาลิ้นทองนะคะ เป็นไม้มงคลที่คนค้าขายทำงานติดต่อลูกค้าต้องมีปลูกไว้ในบ้าน จัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลห้าอย่าง เนื่องจากเชื่อว่าคนโบราณเชื่อว่าหากปลูกต้นไม้มงคลอย่างต้นสาลิกาลิ้นทองนี้นะคะ จะทำให้มีคนเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ มีโชค มีลาภ และเป็นต้นไม้มงคลที่สามารถปลูกแล้วรวยอีกด้วยนะคะ ช่วยส่งเสริมการค้าขายให้ได้กำไร การเจรจาประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ ต้นที่ห้านะคะ ไม้มงคลสำหรับคนค้าขายคือต้นนางกวักนะคะ เป็นต้นไม้มงคลปลูกแล้วรวยนิยมปลูกไว้ในบ้านนะคะ คนไทยมีความเชื่อกันว่าการปลูกต้นนางกวักจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้านให้กับผู้อยู่อาศัยยิ่งรวยขึ้นไปนะคะ และยังช่วยกวักเงินกวักทองเข้ามาในบ้านด้วยนะคะ จัดเป็นหนึ่งในไม้มงคลเหมาะสำหรับคนทำการค้าขายนะคะ